เพื่อนๆนะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องอ้อยชนิดนี้กันนะครับ นะครับ น้อยน้อยพื้นที่ที่จะมีกันนะครับ อ้อยตัวเนี้ย อ่าเขาเรียกว่าอ้อยเหลืองพระเทพนะครับ พระเทพเป็นคนผสมนะครับ จากที่ผมได้ได้ได้ฟังเขาพูดมาหลายๆคนนะ พอดีที่ไร่ผมมี เป็นอ้อยสุพรรณบุรีผสมกับสิงคโปร์นะครับ นะฮะ พระเทพได้เป็นคนอ่าทำการ ผสมนะครับ แล้วเหมือนแบบว่าที่เขาพูดกันนะ เหมือนแบบว่า ไม่สำเร็จหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วเขาก็เลยไม่เอามาไม่เอามาจำหน่ายให้ประชาชนนะครับ และทีเนี้ยมันก็จะมีติดติดมาที่ว่า อ่า คนที่เขาอยากได้ไปปลูกเขาก็ไปปลูกกัน และทีเนี้ยสายพันธุ์เนี้ยมันหลุดออกมานะฮะ จากที่เขาเล่ามานะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นะครับ เขาบอกว่า เป็นสุพรรณบุรี ห้าสิบ ผสมกับสิงคโปร์ แต่ผมว่ามันน่าจะใช่นะเพื่อนๆ เปลือกนอกเนี่ยแข็ง แข็งนะ เปลือกนอกนี่แข็งนะ แต่ข้างในอ่ะ เนื้อในแน่น ดูนะครับ เนื้อในแน่นปักเลย เนื้อในแน่นไม่ว่าเพื่อนๆ สั่งนิ่มด้วย เฮ้อ ดู เนี่ย ผมเจาะไว้เนี่ย เนี่ย เพื่อนๆดู เนี่ย เนี่ย สั่งนิ่มด้วย น้ำเยอะด้วยครับ ปริมาณน้ำเยอะด้วย หวานด้วยครับ นะฮะ สิ่งที่เหมือนสุพรรณบุรีเหมือนยังไงรู้ไหมฮะ หนึ่ง ลำแตกนะครับ ลำแตกนะฮะ สองนะครับ ใบเหมือนสุพรรณบุรีเลย นะครับ สามนะครับ ตาคล้ายๆสุพรรณบุรีนะฮะ ตาคล้ายๆสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็สิ่งที่เหมือนสิงคโปร์รู้ไหมว่าคืออะไร หนึ่งเลย ชาเนี่ยนิ่ม เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู เนี่ยเนี่ยเนี่ย ชาเนี่ย เนี่ย ชาเนี่ย เนี่ย นิ่ม เนี่ย นิ่ม นะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ชานิ่ม น้ำเยอะ หวานหอม นะครับ นะฮะ ที่เหมือนสุพรรณ เอ้ย ที่เหมือนสิงคโปร์นะ หนึ่งเลยคือชานิ่ง ชา ชานิ่ม หวานหอม สอง ตาแหลม ตาแหลม มีร่องตรงกลาง นะครับ นี่สองแล้วนะครับ สาม มีขน นะครับ มีขน ใบเนี่ยมัน มันเหมือนสุพรรณบุรี มันกรอบ กรอบและคมนะครับ ใบนี่คมนะครับ กรอบและคมนะครับ ใบเนี่ยเหมือนสุพรรณบุรีห้าสิบนะฮะ คม แต่ขนเนี่ยเป็นเหมือนสิงคโปร์นะครับ มีขนนะครับเนี่ย มีขนเยอะด้วยนะครับ อืม ใครรู้มากกว่านี้ช่วยเม้นทีฮะ แต่เขาว่าเป็นพันธุ์เหลืองพระเทพนะครับ สิงคโปร์บุรีนะฮะ ผสมกับ อ่า เอ้ย สิงคโปร์ผสมกับสุพรรณบุรีห้าสิบแหม พูดติดๆขัดๆเว้ย <coughs> เนี่ยครับ ทรงลำแตกเป็นเหมือนสุพรรณบุรี นะครับ เหนือตามีร่องนะครับ เหมือนเหมือนสิงคโปร์นะครับ นะครับ ใครรู้มากกว่านี้ช่วยเม้นทีนะฮะ นะครับแต่เขาบอกผมมาหลายคนแล้วเป็นพันธุ์ที่พระเทพผสมนะครับ ที่เอามาผสมกันก็คือสุพรรณบุรีห้าสิบกับสิงคโปร์ผสมกัน แล้วเขาบอกว่าเหมือนแบบว่าไม่สำเร็จหรืออะไรสักอย่างนี้แหละเขาก็เลยไม่เอามาจำหน่ายให้ประชาชนเอามาปลูกนะครับแต่ทีเนี้ยเขาเพาะพันธุ์แล้วแล้วมันหลุดออกมา ก็มีคนคนขอมาเพื่อจะเอามาปลูกเพื่อสวยๆแต่เขาไม่ได้ปลูกมาจำหน่ายแล้วทีนี้มันหลุดมานะครับพอดีที่ไร่มีนะฮะผมว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ แต่ผมลองชิมไปลำหนึ่งแล้วผมว่า กินเนื้อในเนี่ยเนื้อในกินเหมือนสิงคโปร์เลย กินเป็นเหมือนสิงคโปร์เลยเนื้อนิ่มน้ำเยอะ แต่ติดแค่ว่า นะครับเปลือกจะแข็งเหมือนสุพรรณนะฮะ เปลือกจะแข็งเหมือนสุพรรณบุรีแล้วอีกอย่างหนึ่ง ลำจะแตก <laughs> ลำลำเห็นไหมเพื่อนดูมันแตกเยอะ ลำจะแตกนะครับแต่ลำใหญ่มาก ลำใหญ่มากฮะ เดี๋ยวผมว่าจะมาขยายพันธุ์ต่อนะครับ นะฮะ ดูครับ แหมมีดผมอยู่ในไร่ผมจะแกะให้ดู เนื้อในมันนิ่มจริงๆฮะ เนื้อในนิ่มจริงๆเดี๋ยวผมจะไปขยายพันธุ์ต่อนะ แต่เห็นที่คนเขาพูดกันเขาว่ามีมีมีกันไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่ได้เอามาจำหน่าย ให้ประชาชนเอามาปลูก นะครับ เหมือนแบบว่าท่านทดลองแล้วเหมือนเหมือนไม่สำเร็จเอาก็คือสุพรรณบุรีกับสิงคโปร์มาผสมกันแล้วมันเหมือนแบบว่ามันไม่ผ่านอ่ะ มันไม่ผ่านเขาก็เลยไม่เอามาจำหน่ายให้ประชาชนเอามาปลูกนะครับ นะฮะเหมือน ที่เขาเล่ามาเขาบอกว่าพันธุ์ตัวนี้จะออกมาคู่กับ กล้วยพันธุ์มะลิอ่องน่าจะใช่นะครับ นะฮะ ก็ออกมาหลายปีแล้วนะครับ ถึงไม่ค่อยมีใครได้เจอนะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้เอามาจำหน่ายให้ประชาชนนะครับ แล้วที่มันหลุดออกมาก็คือประชาชนเห็นอยากอยากได้แล้วเอามาปลูก ไว้ดูสวยๆแต่ทีนี้มันหลุดออกมา มันหลุดออกมาที่ผม นะครับ ผมก็เลยจะไปขยายพันธุ์ต่อนะฮะ แต่ก็โอเคน้ำหนักหนักดีด้วยครับ แล้ว ความหวานโอเคเลยความหวานโอเค ซังนิ่มชานนิ่มแต่เปลือกนอกแข็ง งงไหมฮะเปลือกนอกแข็งนะครับ เป็นอ้อยที่เปราะฮะดูเพื่อนดูยอดดิ เหมือนสุพรรณบุรีเลย เหมือนสุพรรณเลย ฮะแต่ มันติดที่ว่าโขนเนี่ย โขนเป็นสิงคโปร์เลยครับเยอะยังเยอะอะฮะ ยังเยอะฮะ ไม่ใช่เหลืองมาเลนะครับ เพราะว่าพ่อค้าที่ซื้อเคยซื้อเหลืองมาเลอยู่เขามาเอาอ้อยเขาบอกตัวนี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่เหลืองมาเลครับ เหลืองมาเลจะอีกอย่างหนึ่ง เขาบอกว่าพันธุ์ตัวนี้เป็นพันธุ์เหลืองพระเทพนะครับเหลืองพระเทพ นะครับเพราะว่าที่บ้านเขาก็มีมีอยู่กอหนึ่ง นะครับ เป็นเหลืองพระเทพเขาบอกว่า พันธุ์ตัวเนี้ย เขาแบบผสมมาแล้วไม่สำเร็จเขาก็เลยไม่เอาเอามาแจกจ่ายให้ประชาชน นะครับถ้าเกิดสำเร็จแล้วป่านนี้ คงปลูกกันเยอะแล้วนะครับ แต่อันนี้มีหลุดมาเฉยมีหลุดมาที่ไร่นะครับผมก็งงเหมือนกันไม่รู้ว่ามาได้ยังไงนะครับ นะฮะถ้าใครเป็นผู้เชี่ยวชาญรู้ก็ เข้ามาเม้นได้นะครับ แต่หลักๆแล้วผมได้ยินมาก็หลายคนแล้วนะฮะเกือบสิบคนแล้วผมก็เลยไม่มั่นใจ เลยไม่กล้าลงคลิป แบบครับกลัวผิดพลาดแล้วพอดีวันนี้พ่อค้าเขามาเอาอ้อย ผมถามเขาว่าพันธุ์ตัวนี้มันใช่เหลืองมาเลไหม เขาบอกว่าไม่ใช่ครับ เป็นพันธุ์อ่า เหลืองพระเทพนะครับที่พระเทพได้ผสมพันธุ์กับ อ่าสุพรรณบุรีห้าสิบกับสิงคโปร์นะฮะเอามาผสมพันธุ์กันแล้วออกมาเป็นแบบนี้ แล้วมันไม่ผ่านเขาก็เลยไม่เอามาจำหน่ายให้ประชาชนนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อ นะครับ โอเคครับฝากไว้เท่านี้ครับเพื่อนๆ นะครับ